พ่อหนูจะตอบพี่กระต่ายเอง
สมุด เขียนเพลงนะครับ มันก็จะมีเพลงที่แบบ เขียนบ้าๆบอๆไปบ้างอะไรบ้างๆประมาณเนี้ย <laughs> มีทั้งไอเดียบ้าง จดโน่นนี่นั่นบ้าง บทกวีบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นนี่ครับ เพลงมักสาวเชียร์เบียร์เนี่ย ผมก็เขียนไว้ตรงนี้นะ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย การฝึกกีตาร์หัดเล่นกีตาร์ของผมเนี่ย ผมมีเขียนอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย บันไดเสียง เมเจอร์ <laughs> ไม่ธรรมดานะ ความบ้าเวลาที่แบบ อยากเล่นกีตาร์อะไรเนี่ย นี่ นี่มันมีเพลงหนึ่งครับ นี่เขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ สิบห้าทับหนึ่งหกสี่ ยายคั่วพริก
โย่
ลองฟังดูไหม เพลงนี้ อ่ะ โอเค น้ำตารินไหล ควันไฟเข้าตา คั่วพริกทอดปลา เอามันมาขายคน
ไม่อยากเล่นแล้ว
แสบก็ทนไหว เพราะยายมันจน ลูกหลานทุกคน ทิ้งยายไว้เพียงลำพัง ยายยังคงไหวอยู่ ต้องสู้แม้มันจะทรมาน เป็นคนจนในวัยชรา
เราไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่มีใครจะมาสนใจ เงินและทองไม่มีให้ใคร เหล่าลูกหลานไร้การดูแล เหงื่อไหลใครย้อนต้องคอยทำงาน ไม่ใช่ราชการ บำเหน็จบำนาญไม่มี ต้องอดทนไว้ เพราะไร้ที่พึ่งพา อยู่ไปเพื่อรอเวลา ตราบวันสิ้นลมหายใจ
เราก็ไม่ออก ไม่อยากได้จิ้ม
แต่ยายยังคงไหว อยู่ ต้องสู้แม้มันจะทรมาน เป็นคนจนในวัยชรา ไม่มีใครจะมาสนใจ เงินและทองไม่มีใคร เหล่าลูกหลานไร้การดูแล คร่าวๆให้ฟังนะครับอ่า สำหรับเพลงนี้นะ เพลง เขียนไว้เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมปีหกสี่ อันนี้เดือนมกราวันที่สิบโอ้โหเกือบ เกือบสามปี เป็นช่วงที่ผมหัดเล่นกีตาร์ใหม่ๆนะครับ เขียนไว้ด้วยว่าวันศุกร์เนี่ย <laughs> นะครับ เพลงนี้มีที่มาที่ไปยังไง ไหนๆก็มีโอกาสได้เล่นเพลงนี้ให้ฟังแล้วเนาะ ผมเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน มีวันหนึ่งครับ ผม ผมไปตลาด แล้วผมก็เห็นยายคนหนึ่ง แกแก่มากนะ ผมคงคะเนอายุเนี่ย ประมาณสัก เกือบแปดสิบได้ แก่งอมเลยล่ะ แล้วแกก็น้ำตาไหลอย่างเงี้ยแหละ ผมว่า ผมเลยถามเอายาย ทำไมน้ำตาไหลอย่างเงี้ย ยายบอกยายคั่วพริก คั่วพริก ความเป็นอีสานเนาะ คั่วพริก คั่วข้าวคั่ว แล้วก็ เอามาขายในตลาดเพื่อหาเงินใช้ ผมแบบปึ้งเฮ้ย คือคนวัยเนี้ยเจ็ดสิบแปดสิบเกือบแปดสิบเนี่ย
ไปเลยซ่า
อายุมากแล้วนะหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยแบบ คือความแก่เนี่ย คือเขาไม่ควรจะมาทำงานแบบนี้แหละ อืมไม่ควรจะมาทำงานแล้วควรจะเป็นวัยที่พักผ่อนอยู่บ้านสบายๆเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานทำอะไรเบาๆไปอย่างเงี้ยคือไม่ต้องมาดิ้นรนอะไรแบบเนี้ยอืม พอ พอผมเห็นเงี้ยปุ๊บผมแบบเฮ้ย มันเกิดความรู้สึกผมว่าเฮ้ย ผมก็เลยมาเขียนเขียนเพลงนี้ออกมา จากอารมณ์ตรงนั้น แล้วพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยปุ๊บ เออมันก็คิดมันก็คิดไปถึง ชีวิตคนเราอ่ะแบบ บางทีเนาะความที่มันเป็นคนจนอ่ะ คนจนที่แก่นะครับมันแทบจะไม่มีใครสนใจเลยนะ ไม่มีใครสนใจเลย คือ โอเคสงสารเห็นใจก็จริงแหละ แต่บางทีด้วยความที่จนไงจนไม่มีเงินไม่มีทอง ไม่มี อะไรหลายๆอย่าง ลูกหลานน่ะเขาก็ไม่ได้อยู่ดูแลไง อันนี้คือไม่ได้โทษลูกหลานนะครับแต่ว่าธรรมชาติของ วิถีชีวิต คือพ่อแม่แก่และตัวเอง ก็ไม่ใช่คนมีฐานะ ก็ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดเอาชีวิตเอาตัวเองเอาครอบครัวตัวเองให้รอดบางทีมันไม่มีโอกาสได้มาดูแลถามว่ารักไหม เขาก็อาจจะรักรักอยู่แต่ด้วยความที่ ชีวิตมันต้องสู้ไงต่างคนต่างสู้ต่างคนต่างสู้
ไม่ใช่
แล้วก็ไม่ได้รวยไม่ได้มีเงินอะไรมากมายก็อาจจะไม่ได้ดูแลคนแก่ที่บ้านทำให้คนแก่ต้องออกมาแบบ ต่อสู้ดิ้นรนสู้ชีวิตหาเงินเองแบบเนี้ยอย่างที่เขียนในเพลงนี้ให้ฟังนะครับ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้อันนี้ไม่ได้เล่าให้ฟังเรื่องเศร้านะครับอันนี้คือ เล่าให้ฟังในฐานะที่มันเป็นเพลงเพลงหนึ่ง และเล่าให้ฟังว่า ผมอะ มาเล่นกีตาร์เพื่ออะไร พอจะนึกออกเนาะ อ่า แล้วผมก็สามารถเขียนเรื่องราวนี้ออกมาเป็นเพลงเล่าออกมาได้ ด้วยฝีมือการเล่นกีตาร์อย่างกากๆของผมเอง โอเคครับ อยากเป็นแรงบันดาลใจทุกคน เล่นกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่า วัยรุ่นวัยลุง หรือวัยชรานะครับขอให้มีความสุขกับการหัดเล่นกีตาร์ อ่า แล้วก็ เพลงเพลงนี้ คุณยายคั่วพริกเนี่ย มันก็อาจจะสอนเรื่องราวอย่างหนึ่งอย่างน้อยก็ผมคนหนึ่งแหละสอนให้เรารู้สึกว่า ในช่วงที่วัยเราวัยที่เราเนี่ย กำลังทำงานได้ ร่างกายยังแข็งแรงยังมีความสามารถในการหาเงินอยู่เนี่ย บางทีเราอาจจะต้องมองให้ไกล ถึงอนาคตถึงวัยที่เราแก่ถึงวัยที่เรา ควรจะเกษียณ ถึงวัยที่เราควรจะพักผ่อน เราอาจจะต้องมีเงินมีอะไรมีทรัพย์สินมีอะไรมากพอในระดับหนึ่ง เพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองได้ นะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม เฮ้ย ไปไปมาๆมันจะกลายเป็น ช่องเพื่อชีวิตอะไรไปแล้วเนี่ย โอเคครับ กลับเข้าสู่โหมดของการเล่นกีตาร์เนาะ สนุกสนาน มีความสุขกับการเล่น ความสุขกับการฝึกฝนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ
<laughs>